ครบแล้วครับกรรมการห้าท่านของเราวันนี้
ครบถ้วนนะ ก่อนจะไปสู่ศึกใหญ่ชิงล้านที่2ของแต่ละจังหวัดนะครับเป็นช่วงประชันเงาเสียงครับ
ครับ ครับ สุดท้ายเนี่ยศิลปินต้องเป็นคนเลือกเองว่าพอจะพอใจใคร
ครับและศิลปินเลือกใครก็แล้วแต่เขาไปเถอะครับ
นะ แล้วแต่เขาแล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
นะฮะนะคุณตั๊กนะแล้วแต่เขาไปนะ
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา อันนี้ผมไม่ขอออกความเห็นผมโดนฟันมาเยอะแล้ว ผมไม่อยากสร้างศัตรูเพิ่มอีก
<laughs> โอเคเจอเลยไหมครับพี่
ครับพบเลยครับ
น้องเปาวลีพรพิมลคร
เชิญครัับ
บ อ้าวละครับ
เสร็จแล้วค่ะน้องๆ
ขอบคุณครับแดนเซอร์ทุกท่านเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องเปา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะไหว้ลุงลุงป้าป้าลูก
ครับ โอ้เอาแค่พี่ก่อนไหม
พี่
ฮะ
ค่ะ
เพลงเมื่อกี้นะพี่
น่ารักร้องดีจริงๆน่ารักร้องดีจริงๆเลยลูกเอ้ย
อันนี้ไม่ใช่ว่ามีความสัมพันธ์พิเศษ
ไม่ มีนอกในไม่มีนอกใน
ไม่เกี่ยวว่าเป็น
อืม
สะพงสะพายอะไรไม่มีนะ
ไม่เกี่ยวกันบ้า
ไม่ออกอาการเลย
ร้องดีน่ารัก สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับไหว้เขาซิ
มี ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดี สวัสดีครับไม่ใช่นี่พ่อแม่เขา
อ่า
ก็ไหว้ให้ครบพ่อแม่ไง
ค่ะ
โอเคคุยกับน้องเปาหน่อยเมื่อกี้เพลงอะไรกิน
ค่ะ เพลงกินข้าวกับน้ำพริกค่ะ
เชื่อไหมเพลงนี้ผมว่าอายุมากกว่าน้องเปาอีก
ข้าวกับน้ำพริก
โห
เป็นเพลงของใครลูก
เป็นเพลงของคุณแม่พองศรีวรนุชค่ะ
นี่เอามาร้องใหม่เหรอลูก
cover ใหม่
มาร้องใหม่ค่ะ
เป็นอัลบั้มใหม่หรือไงหรือว่าอะไร
อัลบั้มใหม่ค่ะ 2 ชุดด้วยกันค่ะ
อ๋อ ออกอัลบั้มใหม่2ชุดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อชุดว่า
ชื่อชุดว่าเพลงแม่ชอบค่ะ
เพลงแม่ชอบหนึ่งเพลงแม่ชอบสองเนี่ย
ใช่ค่ะ ทั้งหมด
เพลงแม่ชอบเนี่ยเหรอแม่เป็นคนคัดเลือกมาให้เราร้องงี้เหรอ
นี่ไงคนนี้เป็นคนเลือก
ก็มีส่วนค่ะ
อ๋อ
แม่เลือก
คุณแม่อยากจะร้องไงแม่อยากเป็นผ่องศรีวรนุช
เสียงไม่ถึง
เสียงไม่ถึงใช่ไหมคุณแม่นะ
ค่ะ 20 เพลงด้วยกัน
เพลงแม่
มีเพลงของใครบ้างเนี่ยมีเพลงใครบ้าง
มีเพลงของคุณแม่พองศรีวรนุชนะคะ
ครับ
เพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์พี่สิรินทานิยากรนะคะ
ครับ ครับ
โอ
แล้วก็พี่สุนารี
้
สุนารีตักลีลามีไหม
ราชสีมาค่ะ
ตักกีฬาไม่มีเลยเหรอ
ตักลีลา ไม่มีเหรอไม่เอาอ่ะ
ตักกีฬาไม่เอาเหรอ
ยัง
ยัง
ตักลีลาไว้ชุดสองค่ะชุดแม่ไม่ชอบชุดแม่ไม่ชอบ
ชุดแม่ไม่ชอบ
แม่ไม่ชอบเป็นชุดพ่อชอบแล้วกันเป็นชุดพ่อชอบ
อ่า
ไปเถอะไปไปเนี่ยแม่ชอบพ่อชอบพ่อชอบ
ออกพร้อมกันเลยใช่ไหมครับหมายถึงว่าซื้อได้เลยตอนนี้มีทั้งสองชุดแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้วางแล้วค่ะคาราโอเกะ DVD ค่ะ
คาราโอเกะด้วย
โอเคเพลงให้ใช้ไหมลูกเพลงให้ใช้ไหมอัลบั้มนี้
มีค่ะ มีเพลงคอยวันเธอใจเดียวค่ะ
เอาดิเพลงช้าเพลงช้า
ตัวอย่าง
เมื่อไรหนอใจของเธอจะหาย เรรวน ให้หญิงต้องครวญเพราะความรักคุณ ช่างรวนเร
ดีไหมพี่ เฮ้ย ตั๊กรู้สึกแปลกไหม ปกติศิลปินมาจะต้องโดนป่วนโดนนี่ไม่มีเลยนะไม่มีระบบป้องกันดีมากเลยอ่ะ
นี่เป็นนักร้องเงาเสียงที่ดีที่สุดในรายการที่เคยมีมาเลยนะ
โอ้โหไอ้นี่ก็โอ้โห
ไม่ได้ดีที่สุดเพียงแต่ว่าตอนนี้ดีกว่านี้ยังไม่มีดีกว่านี้ยังไม่มี
เราต้องสอพอเราต้องสอพอ
อะไรอะ อะไรอะ
เกลียดการออกนอกหน้า แต่หนูว่าดีนะคะ
อะไรฮะ
ว่าวันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่วันนี้นะคะ คุณพ่อกับคุณแม่มานั่งดูด้วย คุณแม่ก็จะได้เห็นว่า เอ้ยเป็นยังไงกลับไปคุณแม่ไปทบทวนนะคะ ว่าจะยกดีหรือไม่ยกดี
ได้มาเห็นกันสดๆ
แม่สบายใจได้
เออว่ะ
แม่สบายใจได้แม่สบายใจได้
ทีนี้พ่อกับแม่ไม่สงสัยแล้วใช่ไหมทำไมคนถึงเกลียดเขา
ของอัลบั้มเลยนะลูกนะ
คนชอบเพลงเก่านะฮะคนชอบเพลงเก่า
แต่ว่ามาวันนี้เราให้ร้องอัลบั้มของเปาวลีเขานะ
ของเขาเองนะ
ของเขาเองนะโอเคโอเคได้เดี๋ยวนี้หนูเป็นกรรมการค่ะเชิ
เชิญ
ญ
ตอนนี้ไปพบกับเงาเสียงคู่แรกของน้องเปาครับ
เชิญโอ้โห
น้องภาพวิว
โหชื่อ
และน้องชื่อภาพวิว
ทำไมครับพ่อแม่ไปเที่ยวหรือไงแล้วก็เกิดหนูขึ้นมาเลยได้ชื่อว่าภาพวิวหรือไงหรือว่าอะไร
ไม่ขนาดนั้นค่ะขับรถไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบลงเนินเขาก็จะเห็นภาพวิวทิวทัศน์
ค่ะ ลงเนินเขา อ๋อก็เลยตั้งชื่อ
แล้วมันเกิดมาเป็นหนูได้ไงอ่ะขับรถอยู่นะ
พี่ขาหมายความว่าคือขนาดนั้นแม่
ผมนึกว่าแบบอินเดียนแดงไง
ไม่ค่ะแม่ท้องแล้วค่ะ
กำลังจะเกิด
อ๋อตอนท้องอยู่
ไม่ใช่ว่าแม่พ่อเห็นอะไรก็เลยตั้งชื่อลูกชื่อนั้น แล้วมีคนอื่นอีกไหม
มีภาพอะไรบ้าง
มีน้องชาย
น้องชาย
น้องชื่อ
น้องชื่อเว็บไซต์ค่ะ
ไหนนี่น้องหนูเหรออ๋อชื่ออะไรลูก
น้องชื่อเว็บไซต์พี่แม่เห็นเว็บไซต์
ชื่ออะไรนะ ชื่อเว็บไซต์ภาพวิวเว็บไซต์ พ่อมีแรงบันดาลใจอะไรครับที่ว่าตั้งชื่อลูกว่าเว็บไซต์
อยากให้เขาเป็นกล่องความดี
อ๋อเป็นกล่องความดีนะพ่อนะเว็บไซต์นะโอเคโอเคพี่เปาวลีหนูได้ฟัง
เคยฟังเพลงน้องเปาเยอะไหม
เพลง
เป็น FC เลยค่ะ
เป็นแฟนคลับ
แฟนคลับ
FC อ๋อเป็นแฟนคลับเหรอ
เป็นแฟนคลับ
เจอค่ะเคยเจอ
อ๋อหนูเคยเจอเขานะอ๋อแล้วหนูเคยเจอพี่เขาไหม
ใช่ค่ะ
เคยสิคะ
อ๋อ
เฮ้ยยังไงวะคนนึงเจออีกคนไม่เจอ
ทำไม ถามทำไมวะถามทำไมวะ ถ้าไปเปล่าเพราะอะไร
พี่เปาร้องเพลงเพราะมากอะค่ะแล้วก็เป็นกันเองกับแฟนคลับแล้วก็น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย
อ๋อ ค่ะ
จริงไหมครับพี่กิ๊กครับ
จริงมากมากเลย จริงตั้งแต่คำแรกแล้วอะ เราเพลงเพราะมากมาก ที่อยากจะขอยืนยัน
แล้วมีใครบอกไหมว่าหนูร้องเพลงเสียงคล้ายเป่าได้
ก็มีหลายคนนะคะทั้งพ่อแม่เพื่อนอะไรอย่างนี้คนที่ได้ฟังเงี้ยค่ะ
โอ้ใครฟังปั๊บบอกว่าเธอเสียงเหมือนเธอไปเลยได้แน่
คล้าย ใช่
คิดว่าพ่อแม่จะหลอกเราไหม
ไม่น่าจะหลอกนะคะเพราะหลายคน
ไม่น่าจะหลอกนะแต่วันนี้ต้องอยู่ที่คณะกรรมการของเราก่อนนะว่าจะเลือกหนูหรือเปล่านะ
แต่เชื่อเปล่า
ถ้าหนูผ่านด่านนี้เข้าไปได้นะเพราะอีกคนนึงไม่ธรรมดาครับน้องอุ้มใจประพัฒน์สนใจ นี่อะไรปลูกฝีใช่ไหมปลูกฝี
ใช่
เป็นแผลเป็นนะปลูกฝี
มันเล็กไปเหรอคะ
ไม่ใช่ครับมันสูงจังเลยทำไมเขาไม่ปลูกฝีตรงนี้ครับทำไมมันลอดใต้หัวไหล่แล้วเนี่ย
หนูไม่รู้หนูไม่รู้
หนูไม่รู้ใช่ไหม
ปลูกฝีเขาปลูกตอนเป็นทารกเขาจำไม่ได้หรอก
อ๋อจริงป่ะ
จริง
ปลูกตอน15
15มันไม่ปลูกแล้วเขาปล่อยตายแล้ว
ไม่ปลูกแล้วเหรอ กันปล่อยตายใช่ไหม
แต่พี่ไม่ตายไงแต่พี่ไม่ตายไง
น้องอุ้มทำอะไรที่ไหน
ตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชน
นอกจากเป็นฝีแล้วเราก็เป็นพนักงาน มาเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เขาปลูกฝีก็ไม่ได้เป็น
หนูจะก้มหน้าสิแบบผมมันตกลงมานี้มันน่ากลัวเข้าใจปะ เป็นพนักงานบริษัท
ทำหน้าที่
ทำ เป็นอยู่ฝ่ายขายค่ะ
อยู่ฝ่ายขายขายอะไรปลากระป๋องขายอิฐ
ขายอิฐ ขายอิฐมวลเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อบริษัทขายวัสดุก่อสร้างวัสดุก่อสร้างอิฐมวลเบาดียังไง
ขายอิฐขายปูนใช่
เบามันไม่หนัก
ใช่ค่ะถูกต้องพี่ตั๊ก <laughs> เบาค่ะ
ลดภาระโครงสร้างไงพี่
เน่ฟังสถาปนิกเน่
ใช่ไหมคานก็ไม่ต้องแข็งแรงใหญ่มาก
เรียนคณะเดียวกันทำไมไม่รู้
เขาเป็นภูมิสถาปนิก
แล้วฟังเพลงเปาวลีบ้างไหม
ฟังค่ะ ชอบ
ชอบเพราะอะไรชอบเพราะอะไร
น้องเปาสวยน่ารักด้วย
อ้าวไม่ได้ชอบเพลงเขาเหรอ
ชอบเพลง
อ๋อชอบเพลงเขาเอางี้ดีกว่าที่บริษัทมีใครบอกเราไหมว่าเรา
ชอบเพลง
ร้องดี
ร้องดีหรือเขาบอกว่าเราสวยเราน่ารัก
ไม่ใช่
มีผัวยังเนี่ย
ไม่ต้องพ่อแม่ดูไว้นะพ่อแม่ดูไว้นะการจะดองกันนี่มันจะมีผลถึงเรานะมีผลถึงเรานะ มีระยะยาวมีผลถึงเรานะ
เป็นการแสดงแม่เป็นการแสดงคุณแม่ไม่เท่าไหร่คุณพ่อเนี่ย
ทีพ่อบอกโอ้โห
ไม้โอ้โหอะไรคุณพ่อวิทวี่วิทวี่ มาโอ้สุดยอดถามโดนใจ เมื่อกี้เขามีพ่อแม่เขาบอกนะว่าเสียงเขาเหมือนนะ
พ่อแม่เราว่า
แล้วหนูอะ
หนูบอกตัวเองหนูบอกตัวเอง
นี่ นั่งร้องในโอ่งแล้วเหมือน ฝั่งหนูร้องเป็นตอนซ้อมเขาโอเคไหม
เหมือนมาก
เหมือนมากเหมือนมากแล้วเราอ่ะ
เหมือน
เขาเป็นไงเป็นไงวิว
พี่อุ้มก็เหมือนเหมือนกัน
น่าเหมือนมาก
เหมือนกัน
เหมือนทั้งคู่
เหมือนกัน
เหมือนใครเหมือนเปาวลีหรือเหมือนใคร เหมือนเปาวลีนะ
ฟังตัวอย่างนะครับพี่
ฟังตัวอย่างในเพลงอะไรครับ
กลับมาแสดงตัวด่วนฟังตัวอย่างน้องเปานะครับเชิญ เฮ้ยเหมือนเพลงป๊อปเลยนะอย่างเงี้ยเหมือนเพลง
ก็เขาบอกแล้วก็เป็นลูกทุ่งแนวป๊อป
อันนี้ลูกทุ่งแบบอะไรนะแบบ
ถูกไหม
จะเป็นป๊อป
ป๊อปเลยกลับมาแสดงตัวด่วนเชิญครับ โอเคเสียงเด็กๆทั้งคู่เลยนะอ่ะเชิญเข้าตู้ จะออกฝั่งไหนนะครับ A หรือ B ครับ A หรือ B ยกเอา
น้องอุ้มตอนนี้เหมือนอยู่โรงปูนจริงแล้ว
น้องอุ้มคงจะชินนะครับในการอยู่ในสภาพโรงปูนของเธอ
จริงๆเซอร์ไพรส์กับอุ้มนะขาอิดมวลเบาไม่น่าร้องเพลงดีขนาดนี้
ทำไมอะ
ถ้าร้องดูเป็นนักร้องเลยแต่ว่าภาพวิวเนี่ยจะมีสำเนียงเน่อๆคล้ายๆของเปาแล้วก็เสียงเนี่ยพลังเยอะกว่าส่วนอุ้ม ตุ้มหูสีทองพี่ว่ามันดูประหลาด
ใช่คนปกติไม่ใส่หรอกต้มหูทองอ่ะพี่จะบอกให้
จริง
หนูยังห่วงเล็กถ้าห่วงใหญ่กว่านี้นะเฮ้ยบ้า บ้า บ้า ใช่ครับพี่แอด ไม่ให้ข้อแก้ตัวด้วยพี่แอดครับเชิญ
ครับภาพวิวเสียงก็พุ่งแล้วก็ใส แต่อุ้มถ้าเทียบกับเสียงของน้องเปาแล้วอาจจะหนากว่าใหญ่กว่านิด
ไม่เหมือนโอเค
ก็วันนี้ก็ภูมิใจแทนน้องเปาด้วยนะคะเพราะว่าเงาเสียงแต่ละคนมาในวันนี้เนี่ยคุณภาพทั้งนั้นเลยพี่ก็ตัดสินใจยากมากเลยนะคะนี่เรื่องจริงค่ะแต่ก็ที่
พ่อ
ดิฉันก็พูดตาม
คนเขาเชื่อแล้ว
เหรอคะ
เขาจะไม่เชื่อพ่อ
อุ้มร้องเพลงเพราะแต่บังเอิญว่าภาพวิวเนี่ยเสียงไปใกล้เคียงน้องเปามากที่สุด
เนื้อเสียงเขาใช่ไหม
เนื้อเสียงเขาอะค่ะดิฉันตัดสินแค่ตรงนี้เองเลยค่ะตรงนี้อย่างเดียวเลย
พอแล้ว
คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยน้องอุ้มกับน้องภาพวิวนะฮะมาเจอโจทย์ที่ยากเพราะว่าอย่างน้องเปาซาลาเปาของเราเนี่ยนะฮะถือว่าน้องเปาวลี
เฮ้ยเขาซาลาเปาซาลาเปา
ซาลาเปาน่ารักเสียงซาลาเปาสวย
แต่ก่อนตอนเด็กๆเขาตัวกลมๆไม่มีแขนมีขานะไม่มีจุดแดง
ๆมีแขนมีขา ถือว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการเงาเสียง คือน้องเปาเนี่ยเสียงจะมี power แต่ว่าของน้องอุ้มเหมือนเสียงแหบไปนิดนึง แต่ภาพวิวการดันเสียงออกมาใสและน่ารักถึงแม้ว่าเสื้อผ้าเรา
แหบกว่าจริง
จริงๆเหมือนกว่าภาพวิวเหมือนกว่านะถึงแม้เสื้อผ้าเราจะเหมือนขนมสาลี่ก็ตาม
สุพรรณไงสุพรรณ
นี่ไงใส่เสื้อผ้ามาเอาใจน้องเขามากเหมือนสาลี่โดนหนูแท้
พี่โพ
ครับน้องอุ้มวางเสียงลึกไปนิดนึงครับเสียงจะออกเพราะนุ่มแต่ว่ามันไม่พุ่ง
เป็นนักร้องได้ไหมเป็นนักร้องได้ไหม
ได้ครับได้
เสียงดูดีนะแต่ว่ามัน
แต่ว่าเสียงไม่เหมือนไงครับเพราะว่าวางเสียงคนละจุดส่วนน้องภาพวิวเนี่ยวางเสียงอยู่ใกล้ๆกับ น้องเป่า ก็เลยเสียงออกมาคล้ายกันแต่ก็ยังบางกว่าน้องเปาอยู่นะน้องเปาเป็นคนที่เสียงจะฟังดูพุ่งแต่ก็มีหนามีมวล
ดีไหมฮะเสียงดีไหม
ดีมากๆเลยครับพี่
พอนะ
พอครับพี่
รู้สึกอายไงก็ไม่รู้
หนูไม่ต้องอายหนูไม่ต้องอายนี่นี่อาย เดี๋ยวเชิญไปอาบน้ำอาบท่าทางด้านโน้น
ครับ
ภาพวิวนั่งรอตรงนี้ครับเชิญ
มาดูคู่ที่2กันครับเงาเสียงของเรา สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว ได้รับเสียงฮือฮามากนะฮะ อันนี้ฮือทางนี้หรือฮือทางนั้น
เดี๋ยวเอาลูกหมีมาทำไมครับเนี่ย
มันใหญ่เฉพาะขนค่ะ
อ๋อใหญ่เฉพาะขนเหรอ ลักษณะเป็นนางแบบเก่านะพอออกมายืนโพส
พอย
หรือรับแรงได้ทีละขาวะ อย่าลูกเดี๋ยวมันลื่นเดี๋ยวมันไถไป เข้าใจป่ะนี่ต่างกันเลยเนี่ยดูดิ
อันนั้นก็ตัวเล็ก
ต่างกันเลย ชื่ออะไรลุงน้องมิ้นน้องมิ้นชื่อน้องมิ้นนะอายุเท่าไหร่ปีนี้
ค่ะ อายุ 14 ค่ะ
โอ้โห
อายุ 14เลยเหรอเฮ้ยลงข้าวดูเขาสิ14เขาอย่างนี้แล้วเธอยัง14เท่ากันเลยเท่ากันเลย
เท่ากันเลย
เรียนชั้นอะไรคะ
อยู่ม.2 ค่ะ
อยู่ม.2 เองนะ
เปาวลีชัดๆเสียงไปอย่างนี้เลย
ที่ไหนคะ
คนที่ไหน
เป็นคนสุพรรณค่ะ
พูดยังเหมือนเลย
อำเภอเมืองเลยนะโอ้ คนสุพรรณเลย
นอกเมืองค่ะ
อยู่นอกเมืองนั่นเขาเด็กบ้านนอกหนูเนี่ยหนูคนในเมือง แล้ววันนี้จะสู้พี่ก็ได้ไหมเนี่ย
สู้ได้ไหม
ถ้าเกิดเรื่องเสียงสู้ได้ถ้าเกิดตัวสู้ไม่ได้
ตัวสู้ไม่ได้เฮ้ยพูดเสียงยังเหมือนเลยอ่ะ หนูเคยประกวดร้องเพลงไหมหรือว่าอะไร
เคยค่ะ
เคยประกวดร้องเพลงชนะไหมชนะด้วยฮะเป็นเงาเสียงวันนี้อาจจะแพ้ก็ได้นะไม่แน่นะเพราะนี่ส่งเขาก็ได้ส่ง เขามาเดี๋ยวก่อนมาอาภาพรใช่ไหมอาภาพร
มาไม่ทัน
มาไม่ทันเนี่ยมาไม่ทันถ้ามาทันเอ้ยเดี๋ยวก่อนคนจังหวัดอะไรเนี่ย
ราชบุรีค่ะ
อ๋อราชบุรี
เหมือนกัน
เหนือคนละแบบเหนือคนละแบบเว้ยเหนือคนละแบบ
คุณเมย์
ประกอบอาชีพอะไรร้องเพลง
เชียร์โต๊ะสนุกค่ะ
อะไรนะ
เป็นแคชเชียร์โต๊ะสนุกค่ะ
หลุมไหนเนี่ย
เขาเป็นแคชเชียร์
เป็นแคชเชียร์เป็นแคชเชียร์
คนเก็บตังค์
อ๋อเป็นมานานยังเป็นมานานยัง
คะ
ทำหน้าอะไรอ่ะระหว่างพี่พูดไป
ก็บอกแล้วเป็นนางแบบเก่า เป็นนางแบบเก่าสวยนะเนี่ย มีใครเคยชมไหม
ไม่มีค่ะชมตัวเองส่องกระจกบอกเฮ้ยทำไมสวยอย่างนี้วะเนี่ย
ใช่ในกระจกนั่นสิว่าทำไมสวยอย่างนี้วะอายุเท่าไหร่นะ
24ค่ะ
โอ้24เองเหรอโอ้อายุเท่ากับหนูเหรอ
หนูเกิดก่อนเกิดพฤษภา
ชนะชนะ
เราเป็นนักร้องด้วยไหมครับ
ก็แต่ก่อนอ่ะเป็นค่ะพอหุ่นอย่างนี้เขาก็ไม่จ้างเลย
อ๋อแต่ก่อนเคยอยู่อย่างนั้นด้วยเหรอ
เป็นนักร้องโรงเรียนค่ะ
อ๋อ
ไม่ธรรมดาเว้ย
มีใครบอกไหมว่าเสียงเหมือนเปาวลี
ก็คนที่โต๊ะสนุกคนที่โต๊ะสนุกแล้วค่ะ
ตบลูกดำไหม
บอกเราเหมือนเสร็จปุ๊บตบขาวลงเลยค่ะ
ขาวเปลี่ยนขาวเปลี่ยน
ขาวเปลี่ยนเลย
ขาวเปลี่ยนเลย
ขาวเปลี่ยนเลยโอ้โหคนที่ต้นสนุกบอกนะน้องเมย์มีแฟนยังมีแฟน
มีแล้วค่ะ
อันนี้
มีลูกยังครับ
ทำไมถอนใจทำไมล่ะ อย่าว่ามีลูกมีแฟนยังมีแฟนแล้ว เหมือนหนักใจสักอย่าง
อยู่นู่น
ไหนแฟนเราร้องเหมือนไหมปาวลี
ไม่เหมือน
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่จริง
ไม่จริงนะสั่นหน้า
เหมือนไหม
ไม่เหมือนกันพี่
ไม่รู้อ๋อไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันนี่แฟนใช่ไหม อ๋อใช่นะเคยไหมเคยตบดำตบดำไหมตบดำ
ตบเยอะๆแต้มเยอะดิ
ตบเยอะๆนี่แต้มเยอะดิเคยโดนตบไหมเคย มีใครมาไหมลูกมิ้น
มีพ่อกับแม่ค่ะ
ไหนพ่อกับแม่นี่พ่อกับแม่ปาวลีเขาจะยึดมั้ง ไหนพ่อกับแม่หนู
พ่อแม่เรา
เอาชี้ให้ดีๆไหนคนไหน
ชมพูค่ะ
ไหน
อันนี้คุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีใครบอกหนูร้องเหมือนไหมปาวลี
มีพี่ๆที่โรงเรียนค่ะแล้วก็หนูไปประกวดที่ไหนเขาก็บอกว่าเหมือนพี่เปาวลี
เฮ้ย
เสียงเหมือนมากอ่ะพูดเหมือน
พูดคล้ายนะพูดคล้ายเพลงอะไรอ่ะ
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงนะคะ
โอเคโอเคฟังตัวอย่างลูกมา
เชิญ
ออกแนวเสียงหวานออกแนวเสียงหวาน
เพลงนี้สูงด้วย
เออใช่พบเลยครับกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงครับเชิญ เฮ้ยผมว่า
ผมตกใจเลยอ่ะ ตอนแรกนึกว่าทางนี้จะเสียเปรียบโอ้โห
ไม่นะไม่
ไม่รู้เลยอ่ะตอนนี้เดาไม่ออกเลยอ่ะ
ไม่นะอย่ามาว่าน้องอ้วนผมนะผมจะบอกให้นะผมว่าสูสี
สูสีมากๆ
สูสีอ่ะเดี๋ยวให้กรรมการเลือกก่อนนะฮะ
ครับ
หนูจ๋าเข้าตู้ลูกไหวเปล่า
ไหวฮะ ถามตู้ใช่ไหมพี่ถามตู้ใช่ไหม
ไม่ใช่น้องเขาไหวตู้ไหวเปล่าเนี่ย อ่ะมาดูฮะกรรมการจะพอใจฝั่งไหนนะครับ เอหรือ B เอหรือ B มาลูก
ค่อยๆลง
ตรงไปได้โอเคค่อย
สำหรับคุณเมเมียเมาคลีเนี่ยนะคะ
เมโตสนุกเรียกเขาว่าเรียกเขาว่าเมโตสนุก
ถ้าเรื่องของการแกะมาแล้วเนี่ยหอมให้เมเลยเมแกะโทนการร้องของเปาวลีมาเลยเพราะเพลงนี้มันจะมีเอื้อนเยอะมากแต่มิ้นท์เนี่ยนะคะดันได้เนื้อเสียงที่คล้ายกับเปาวลีมากกว่าด้วยความที่อายุยังน้อย
เป็นได้เป็นได้
แต่ว่า หอมยังมองว่ามิ้นท์อ่ะพูดเหมือนกว่าร้องต้องใส่จริตลงไปอีก
เช่น
กรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึงอย่าเข้ามาก็มา
ช่วยติดต่อวินมอไซค์มาตบพี่ พี่แอนครับเรื่องน้องมิ้นเช่นเดียวกัน
ครับแต่ว่าเมย์นั้นก็แปลกใจนะครับตัวใหญ่แต่เสียงเล็กแบบ
เสียงเพราะไหม
เพราะครับผมเปรียบเทียบอย่างนี้ฮะช่วงออกสตาร์ทเริ่มต้นประโยคแรกของทั้งคู่นะครับน้องมิ้นนี่ยังแกว่งๆอยู่เหมือนประหม่าตื่นเต้น
ยังเด็กไง
แต่ว่าเมย์นี่ก็ไปเรื่อยๆไปได้ตลอดแต่ว่าพอตั้งระยะได้แล้วนะครับตั้งตัวได้แล้วเนี่ยน้องมิ้นนี่เขาคุมได้ดีกว่าแล้วก็เสียงใกล้เคียงมาก
พี่แต๊กอยากจะบอกว่าน้องเมย์เนี่ยเสียงเพราะนะเพราะอะไรถึงไม่เป็นแคชเชียร์
คือเนี่ย
หน้าไปเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องอยู่แล้วแต่เขาเป็นนักร้องเก่าไงเขาเป็นนักร้องเก่า
คนไม่จ้างเขาบอกไง
แหมจะเป็นนักร้องไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหรอกเมย์ยังเสียงเพราะอยู่เลย
เสียงเพราะ
โอ้พอเมย์ร้องมาเนี่ยพวกพี่ก็ตะลึงกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ร้องดีเหมือนกันแต่ว่าว่ามิ้นเนี่ยชนะแบบว่าเส้นยาแดงผ่าแปะเท่านั้นเองเพราะว่ามิ้นมีความเป็นเด็กเสียงจะมีความเป็นเด็กน้องเปาในเสียงเขาเด็ก
คุณเมย์ก็แสดงว่าเสียงก็เหมือนกันแต่ว่าเสียงจะผู้ใหญ่กว่าหน่อยนึง
ผู้ใหญ่กว่าหน่อย
ความคิดเห็นก็คล้ายๆกันเลย
โอเคครับขอบคุณ
แต่สิ่งที่อยากจะพูด
ทำไมล่ะครับ
คือนี่ไงนี่คือสิ่งที่สุดยอดคุณภาพที่สุดในวันนี้แล้วคือคนที่มาประกวดเงาเสียงแบบคนนี้เก่งทั้งนั้นคือตั้งแต่แบบเจ้าของเงาเสียงแล้วอะ มาตัดสินใจยากมากนี่เส้นเลือดในสมองเกือบแตกเลยนะฮะเมื่อกี้
ทำไมไม่แตกทำไมไม่แตก
คือน้องมิ้นเนี่ยด้วยความที่ร้องดีและเป็นเด็กก็เลยเหมือนครับ
โอเค
คู่นี้มีดีกันไปคนละอย่างฮะพี่คือน้องมิ้นเนี่ยเสียงมีความเป็นเด็กแล้วก็มีความเหน่อๆคล้ายๆน้องเปาอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่เนื้อเสียงเขาบางไปนิดนึงเพราะว่าอายุยังน้อยแต่ว่าเมย์เนี่ยเนื้อเสียงเขาอายุเท่ากันด้วยไงฮะ เส้นเสียงก็เลยแก่เท่ากัน เนื้อเสียงของคุณเมย์ใกล้กว่าแต่ว่าอย่างที่บอกมีดีคนละอย่างเสน่ห์ของสำเนียงแล้วก็ความเป็นเด็กน้องมิ้นเขาก็มีอยู่ที่จะเลือกตรงไหนเท่านั้นเอง
โอเคครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวน้องมิ้นอยู่ตรงนี้น้องเมย์เดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะทางด้านนึงขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะเชิญภาพวิวครับเชิญทางด้านนี้ครับเชิญมาเลยภาพวิวภาพวิวก็เป็นแฟนคลับอันนี้ก็เป็นเด็กสุพรรณด้วยกันเดินตามรอยพี่เปามาเลย
เลือกยาก
คือเกี่ยวกับเราทั้งคู่
โอเคกรรมการไม่เกี่ยวแล้วนะฮะอันนี้คุณตั๊กครับกรรมการไม่เกี่ยวนะครับ
กรรมการมี5คน
กรรมการมี5คนแต่ผมหมายถึงว่ากรรมการไม่เกี่ยวแล้วนะครับคุณตั๊ก
สมหวังนะจ๊ะ
สมหวังนะจ๊ะ
ฟังตัวอย่างนะจ๊ะ
สมหวังนะจ๊ะเชิญ
เลือกยากแน่ๆโอ้ย
เอาละครับภาระนี้เป็นของน้องเปาวลีคนเดียวเลยนะฮะหนูเป็นคนเลือกนะคะเชิญเข้าตู้ครับขอให้โชคดีนะครับสมหวังนะจ๊ะเอ หรือบีครับ ยกครับ เลือกภาพวิวนะ
โอ้โห ใจผมเนี่ยจับใครก็ได้เลย ร้องดีทั้งคู่
เหมือนกันมากค่ะ
เหมือนกันมากเลยหนูต้องให้เหตุผลแล้วว่าทำไมเลือกน้องภาพวิวนะครับ
ที่
ไม่ได้เลือกน้องมิ้น
ด้วย การร้องหรือเนื้อเสียงอะไรนี่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้องภาพวิวจะร้องสนุกเสียงสดใสร้องแล้วดูมีความสุขมากแต่พอน้องมีน้องก็เพราะแต่ว่าเพราะแบบหวาน
ออกแนวหวาน
ที่จริงหนูเป็นคนเสียงหวานแหละแต่ว่าเวลาร้องเพลงสนุกจะสนุกอะไรเงี้ย
โอเคไหมลูก
ตัดสินได้ตรงใจคณะกรรมการมากเลย
โอเคเดี๋ยวน้องภาพวิว
จะได้ร้องคู่
ในช่วงโชว์พิเศษ
ครับ